สวัสดีจ้า ยายแววพากันแพ็คของสิไปซ่อยเหลือคนน้ำท่วมจ้ะ อุทกภัยน้ำท่วม
ไปบ่กินเราไทยพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะ ยายแววพากันแพ็คของจะไปบริจาคผู้ประสบภัย อุทกภัยจ้ะ น้ำท่วมเชียงราย ก็มีคนมาบริจาคนำจ้ะ จื้อหยังก็
จื้อปี้ดำ
จื้อปี้ดำ 1,000 เจ้า อันนี้มื้ออื่นกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มหมู่ยายแววนี่ละ สิไปมอบอำเภอ แต่มื้อนี้ก็ไปในนามของกองทุนเนาะ
ครับ ในหมู่บ้าน
ไปรอบนึงแล้ว
ไปของ
ของกองทุนหมู่บ้าน แต่วันพูกนี้ วันพูกนี้จะไปในนามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชน มีคนมาบริจาคนำจ้ะ
บริจาค 1,000 บาท
อันนี้เปิ้นจะเอาเป็นปัจจัย
แล้วแต่เฮา
จัดไป เอาปัจจัยก็ได้แล้ว
ปัจจัยไปเลย
เอาปัจจัยไป ใส่ซองไป
ใส่ซอง เรียกคนละไปได้
เป็นปัจจัยไปเลย
นี่ก็เป็นปัจจัยไปมอบให้อำเภอมื้ออื่นเนาะ นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้าน อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้คนอื่นจับนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะว่ากินอีก
ของ
สามารถ
ตรวจสอบได้
ชื่อดำ
ผู้ใดสิทำบุญร่วมกะ
น้องดำ
ทำบุญได้เลยจ้า เพราะว่าน้ำท่วมเชียงรายหนักมาก
ช่วยพี่น้องเชียงราย
นี่ก็มี
ไปอีสานร่วมแล้ว
ทั้งน้ำ ทั้งนม ทั้งข้าวสาร ทั้งเสื้อผ้า ปลากระป๋อง
กำลังไหลไปหาอีสาน
มาม่า
อันนี้เราจะเอาใจมาหน่อย
อันนี้เตียวคือเตียว เสื้อคือเสื้อ
มาจังใดก็มาจังซี่แหละ
ได้ ได้มาเหรอ เอาไปนี่
ได้จะได้มา
มาใหม่จ้าอีไหน
เจ้าของใหม่เจ้า ของใหม่หมด
เพราะว่าเป็นของใหม่นี่แหละ ไปซื้อมาใหม่
ของใหม่หมดนะ
คนบริจาคมา
ทางพุ่นเพิ่นขอบริจาคเสื้อผ้าเก่าเพิ่นก็เอาเด้อ แต่ยายแววบริจาคเสื้อผ้าใหม่
เอาเหรอ
เบิ่งของลูกใหญ่มาให้ดิ
ยัง
ลูกน่ะมีบ่ลูกใหญ่อะ
เออ ไอ้จัดของน้องเขาเลยก่อน เออ
นี่ก็ว่าใหญ่เหมือนกันนะก้า
เออ เออ เขาจัดของนี่
เออ เอาอันนี้ไปใช้
เรื่องของนี่
หนึ่ง สอง สาม
ยายจัดก็มาร่วมบริจาคด้วยจ้ะ
ขอบคุณเจ้า
ผู้ช่วย มาขอบคุณสวยๆ ผู้ช่วยคนสวย
ค่ะ ไหว้สวยหรือยัง
ไปมื้ออื่น ส่วนเป็นเงินนี่
สวนเงาะแล้วนะ
แล้วแต่สิไปซื้อหยังบ่ หรือว่าแล้วแต่
เงาะ เงาะจูจีละมั้งนี่
บางทีเปิ้นเอาไปจ่ายซื้อน้ำมุงน้ำมัน เพราะว่าเขาต้องได้จ่าย
เมื่อกี้อะ เจ๊ดำ น้องดำ อีดำ บริจาค 100 จ้ะ
ส่วนไหน
จะเป็นเอาใส่ซองให้เพิ่นเนาะ
ส่วนแฟนเพิ่น
แฟนอยู่ไหน
เพิ่นก็ไปแบบนี้ค่าใช้จ่าย
ปีนี้บ่เป็นนักได้ 30,000 ไป
แพ็คของเรียบร้อยแล้วจ้ะ พากันกินเงาะเนาะ เงาะครูเฟรมเอามาฝาก
มันซื้อรสชาติ
ของครูเฟรมเอามานี่มันจะกรอบ
วันนั้นไปปู๊นน่ะ บ่าเดี่ยวนี้พระลุงหายเนี่ย เออ ถ้าลุงไปตี้กี้หรอ
นี่เป็นกระดาษทิชชู่จ้ะ
ลุง
ครูเฟรม
มีพระสองรูป รูปเสียบนี่น่ะ ตี้เป๋นใส่เสียบ แล้วก็มีเม็ดผ้าเม็ดผ้า
ทวดแอ็ด กินเงาะ
ตี้แล้ว พระอีกตาปันหูเรียบร้อยนะ เม็ดผ้าเป๋นเม็ดน้อยๆ จะเอากรอบทอง บ่ฮู้จะตี้ลง ตี้วัดก็ หรือว่าตี้เฮาไปต๋ามไฮ่นาวันนั้นน่ะ เดี๋ยวจะแก้ผ้าอาบน้ำเนาะ เอาเสื้อในออก พระกูไปไหน โละหาเลยกู
ก็ยังแขนเนี่ยปล่อยชอบอะ เวทเอารถเปิ้นไปแล้วไปขว้างไว้ปุ้น เออ เปิ้นมาถามหา ตึงผัวตึงเมีย ไม่พอกุญแจก็ไม่ได้ถอดนะ
เมื่อไปสำรวจแน่ เออ รถเครื่องไม่ต้อง
มีรถเปิ้นไปแล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อย กลับบ้าน เอารถเปิ้นไป
ย่างไปเป็น 2 กิโลก็เลยบ่ได้ย่างกลับมาก็เลยลืมไปเลย
พอก็ถอดกุญแจก็แขวนอยู่
จนเจ้าของมันมาทวง
แต่บ้านเขามันดีกว่าแบบนี้อย่างนั้นนะ
เออ มันบ่ขาว
มันบ่ค่ำ
บ่ขาว
บ่ มันบ่ใจ้ขาวตี้เขาเสีย ถ้ามันตี้ขาวตี้มันเสียมัน
ว่าถ้าถอดกุญแจก็เพราะว่าอยู่นี่บ่ถอด
อ่ะ
ไปทะเลแบบนี้เจ้าของเอารถเจ้าของไปอีก
เออ
แม่น
บอกเขาจะสวนไปโซ่กับคนยอม
นี่นะ
อัน
ลุงยังเคยลืมรถ
จะไปไหนต่อกันก็ มาเดี๋ยวนี้
ไปบ้าน
บ้านยายเป็ง แกตาบอด คนพิการ แล้วก็ให้ศาลามาเฮ็ดปรับปรุงที่
พอลุงรถถีบยังอยู่ไว้เป็นเดือน 2 เดือน
โอเคจ้ะ
ไปขี่บ้านห้องเยี่ยวน่ะ <laughs> ว่ารถถีบหายไปนะ
เฟรมเอาเสื้อผ้ามาให้พับจ้ะ เป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะ ให้เจ๊ไทยพับอยู่หั่นละจ้ะ ส่วนตาแอดก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเด้อ ตำมะเขือจ้ะ หน่อไม้ต้ม ต้มไข่ ลวกยอดแค อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักเกษตรน้ำ ผักเกษตรบก มาเด้อค่ะ กินข้าวนำตาแอด นำทวดแอด มาจ้ะ กินข้าวนำทวดแอด
มา สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อ เอฟซีทั้งหลาย ทั้งพวกพับผ้า ผักกระเฉดน้ำหมอหมอ
เดี๋ยวมีเตรียมตู้เย็นเด้อคนแก่เด้อ ตู้เย็น
เย็นมาหมด เฮ็ดมาจากมาบางครั้งแล้ว ถึงทางหมู่บ้าน วันนั้นผมมาอยู่มากินจากกันเนาะ
กินข้าวคนเดียว
อ่ะ แซ่บๆ ลาเอฟซีให้แน่ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแชร์ให้แน่เด้อ